มีช่องใหญ่หนึ่งช่องนะคะใบนี้ ข้างในก็ยังมีซิปซ่อนที่สามารถใส่ของที่ กันมารวมกันหรือใดๆคือใดน้องมีช่องข้างหน้านี้ด้วยนะคะ เป็นเล็กๆแบบนี้ก็คือ จุดีเลยค่ะ มีซิปหน้า อีกครั้งยังมีซิปหลังด้วย คือช่องเยอะมากใบเดียว ซ่อนตังซ่อนอะไรใด ๆ ได้หมด ประมาณนี้ ใบนี้จะน่ารักมากนะคะ ลองมาใส่ iPad mini กันดูซิว่าจะใส่ได้ไหม นี่ สบายมาก ช่องกว้างข้างในมีช่องเล็ก ซิปหน้าหนึ่งซิป สะพายแบบนี้ได้ ใบนี้ค่ะ Adidas X Lego นะคะใบนี้ ถ้าเป็นทรงปกติก็ประมาณนี้ ใส่ของได้ หรือถ้ามีของเยอะกว่าที่ ควรจะใช้โดยปกติก็ยืดน้องออกมาค่ะสะพายเป็นเป้ได้ ก็จะมีประมาณนี้หากสนใจยังไงฝาก กดใจกดติดตาม Sale Outlet by Boom ด้วยนะคะ